안녕 พบกับ yamyeol official อีกแล้วนะคะ ก็คือ เราไปเจอคลิปหนึ่งเราถ่ายใน TikTok เจอ ตอกตอกเราต้องเรียกว่าตอกตอก นี้ น่ารักมากอะ เห็นปะ มันเป็นกล้องจิ๋ว เหมาะสำหรับเด็ก สิบสี่ปีขึ้นไป มัน เราก็เลยสั่งมันเป็นอันนี้มันลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจาก เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทใช่ป่ะเหลือร้อยเก้าเหลือร้อยเก้าสิบเก้า เก้มันมีสามสี เอ่อสีฟ้าสีเขียวสีชมพู เราชอบสีฟ้าแต่เขียวสีเขียวก็สวยนะแต่เราแต่เราสั่งสีฟ้ามาแล้ว จะได้มาแล้วจะเรียกว่า unbox ก็ไม่ได้หรอกเพราะเราแกะแล้ว ทำเนียน แต่คือก็คือแบบว่าแกะผิดแม่งเป็นอย่างเงี้ย เสียดาย ทำยังไงให้มันแล้ว และเปลี่ยนภาษามันก็เปลี่ยนไม่ได้นะเว้ย อ๋อ งงมาก ตอนแรกนึกว่าเป็นฟิล์มให้เว้ยแต่ก็ไม่ใช่ ก็เลยงง สงสัยไม่มีฟิล์มอะ เหรอวะ แป๊บนึงนะ โอเคมันก็จะมีสายให้แล้วกัน เราชาร์จแบตเต็มแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ แกะไงวะเนี่ย อย่า ห้อยน่ารักน่ารักเดี๋ยวเราห้อย เหมือนเด็กอ่ะแล้วโตหรือยังอ่ะ เจ๊สีน่ารักเนาะ ใส่เมมได้ด้วยเดี๋ยวเราใส่เมมเดี๋ยวเราเอาเมมก่อน เอส ดี card ปกติแหละ เราลองแล้ว แต่ปรับแสงไม่เป็นอะ มันมีเกมให้เล่นด้วย เห็น จะทำยังไงให้มันเห็นอะ แล้วหรี่ไฟไม่เป็นด้วยสิ เห็นปะ ยากว่ะ โอเค เกมงู อันนี้เกมดันกล่อง มันไม่เรื่องหลายเกมอยู่นะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูแล้วกัน มันเลือกกรอบได้ด้วยนะ แต่แม่งเจ๋งใช่ไหม จับเวลาทำไม มันเปลี่ยนภาษาก็ไม่ได้อะแก งงวะ เดี๋ยวจะถ่าย รูปต่างๆให้ดูแล้วกัน แม่งน่ารักมาก เออเห็นปะ เก๋ เออร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะถ่ายรูปได้เนอะเอ้ย เออ แล้วเราก็มีกล้องอันนี้ กล้องฟิล์มของ Nescafe อเมริกาโน่ยังไม่เคยลองเลย มันเป็นกล้องฟิล์มอะที่แบบถ่ายถ่ายได้สิบรูปปะ คู่มือไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ไง จำไม่ได้ถ่ายได้กี่รูปไม่รู้ แล้วก็ไป หมุนหมุนหมุนตรงเนี้ย ยังไม่เคยลองเลยซื้อมา ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ได้กินกาแฟด้วยนะ โอเค เดี๋ยวรูปให้ดู มารีวิวแค่นี้แหละมันน่ารักมากเลยเนาะ มันถ่ายรูปได้จริงก็โอเคหรอกปะ โอเค บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจริงจริงจริงด้วยเดี๋ยวรูปให้ดู มันน่ารักมาก เหมาะสำหรับเด็ก โตหรือยังเอ่ย เอ๊ะโตหรือยังเอ่ย น่ารักมากอะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู กำชาน น่ารัก โอเค บ๊ายบาย ฝากไลค์กดแชร์กดกระดิ่งที่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นด้วย น่ารักหนอ สีสวยมาก บ๊ายบาย
Let's see.